10 คำสอน กับหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม สำหรับเตือนสติ ในการดำเนินชีวิต 1. ความดีเป็นศัตรูของชีวิต ความดีต้องมีอุปสรรค เข้ามาร้าย อย่าร้ายตอบ เขาไม่ดีมา จงใช้ความดีเข้าไปแก้ไข คนตระหนี่ ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหล เอาความจริงใจไปสนทนา 2. จงอย่าหวั่นไหว จงทำใจให้ได้เมื่อมีทุกข์ คนที่ทำใจได้ เพราะมีสติควบคุมใจได้ ถ้าผู้ใดเจริญสติ วิปัสสนากรรมฐาน จิตมั่นคง ต้องช่วยตัวเองได้ ทำใจได้ จะไม่เสียใจ ไม่น้อยใจต่อบุคคลใด คนทำใจได้นั่นแหละ จะได้รับผลดี มีสติเป็นอาวุธของตนตลอดไป 3. คนโบราณท่านมีคติดี เวลาไปไหนมาไหน ต้องนิ่งได้ ทนได้ รอได้ ช้าได้ ดีได้ คนสมัยนี้ นิ่งไม่ได้ ปากไม่ดี ทนไม่ได้ อยู่ไม่ได้อีก รอก็ไม่ได้ ช้าก็ไม่ได้ จึงเอาดีกันไม่ค่อยจะได้ ในยุคสมัยใหม่ ปัจจุบันนี้ สิ่งเหล่านี้มีความหมายมาก แต่ทุกคนไม่เคยคิด 4. ใครตั้งใจทำดี อย่าไปกังวลเรื่องปากคน เพราะต่อให้เราดีขนาดไหน หากไม่ถูกกิเลสเขา เขาก็ไม่ชอบ ไม่เข้าใจ เขาก็ตำหนิ ดังนั้น ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เขาว่าเรา แต่อยู่ที่เราเองทั้งหมด เรารู้เราเอง ก็เพียงพอแล้ว 5. ชาวพุทธแท้ๆ ควรจะได้ดีมีสุขจากการนับถือศาสนาพุทธ โดยการแก้ปัญหาที่เกิดด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์เกิดแล้ว หาสาเหตุของทุกข์ ด้วยการกำหนดทุกข์หนอ มันทุกข์ตรงไหนหนอ บำเพ็ญจิตภาวนา สมาธิปัญญา จะบอกทุกข์เกิดขึ้นที่ตรงนั้น ต้องแก้ตรงนั้น อย่าไปแก้ผิดจุด อย่าไปให้ผีให้เจ้ามาแก้ หรือเอาหมอดูมาแก้ มันไม่ถูกเรื่อง 6. ความอดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถเป็นของนักประกอบกิจ ความสามารถทุกชนิด เป็นสมบัติของผู้ดี 7. วันไหนโยมถูกด่ามาก วันนั้นเป็นมงคล วันไหนโดยถูกป้อยยอ เขาจะล้วงไส้เรา โดยไม่รู้ตัว หลงเชื่อเราจะประมาท จะเสียท่าเสียทีต่อมารร้าย และที่เขามาป้อยยอกับเรา ระวังให้ดี เขาไม่ได้รักเราจริง 8. สร้างบุญใช้สติ ไม่ต้องใช้สตางค์ พวกเราหาแต่สตางค์ ไม่หาสติกันเลย 9. คนเราจะทำอะไรได้ ก็ช่วงมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อตายแล้วไม่สามารถจะทำความดีหรือความชั่วได้เลย ฉะนั้นในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ควรที่จะทำความดี ใช้ชีวิตให้เป็นสาระ จะต้องต่อสู้กับความไม่ดีงาม ทั้งหลายทั้งมวลที่อยู่รอบตัวเรา 10. จงพอใจในชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบชีวิตของผู้อื่น ข้อความสุดท้ายในสคศ 2559 ที่หลวงพ่อจรัญเขียนไว้ก่อนละสังขาร พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์รัชกาลที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีนามเดิมว่า จรัญ จัญญารักษ์ อุปสมบทเมื่อพ.ศ. 2491 เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อจรัญได้ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร และสถานที่ต่างๆ เพื่อแสวงหาความรู้และประสบการณ์ ทั้งทางสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน และท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิชากับพระอาจารย์หลายท่าน และมีชื่อเสียงในฐานะ พระนักพัฒนา พระนักเทศน์ และพระวิปัสสนาจารย์ ตลอดหลายสิบปีที่หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ยังคงจำพรรษาอยู่ ท่านได้เคยเทศนาสั่งสอนธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้หลายเรื่อง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ตรงใจชาวพุทธ ด้วยเหตุนี้เราจึงได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆ ที่หลวงพ่อจรัญเคยเทศนาสั่งสอนเอาไว้ ทั้งจากการบรรยายธรรม หนังสือ และการให้สัมภาษณ์ ตามสถานที่ต่างๆ และโอกาสต่างๆ แม้วันนี้หลวงพ่อจรัญจะละสังขารไปนานแล้ว แต่ทุกคำสอนของท่านยังคงอยู่ และทุกถ้อยคำนั้นยังคงมีคุณค่าและเป็นจริงเสมอ ไม่มีวันตกยุคสมัย หากคุณได้ฟังบทความเหล่านี้แล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติตาม